โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ประเภทบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาให้กับนักเรียนประเภทพักประจำ ภายใต้การบริหารงานโดย นายมีเกียรติ นาสมตรึก ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ และรองผู้อำนวยการทั้งสามท่าน การบริหารจัดการด้านความปลอดภัยและสุขอนามัย จึงมีความจำเป็นอันดับหนึ่งที่ทางโรงเรียนให้ความสำคัญ รวมถึงวิสัยทัศน์และนโยบายของท่านผู้อำนวยการที่ว่า Your child must come first ลูกเราต้องมาก่อน ทำให้การบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จึงต้องครอบคลุมในทุกมิติ และมีการถือปฏิบัติโดยเคร่งครัด ตามพันธกิจและการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา อบอุ่น ปลอดภัย
มั่นใจในมาตรฐาน
เพื่อให้ผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่นในการนำบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนของเราค่ะ
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาเด็กพิการให้มีความรู้และคุณธรรม น้อมนำโครงการพระราชดำริ ด้วยกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วม และการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย พันธกิจของโรงเรียน หนึ่ง จัดการศึกษาให้นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก มีความรู้เต็มศักยภาพและช่วยเหลือตนเองได้ สอง ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สาม สนับสนุนโครงการพระราชดำริและเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ส่งเสริมการบริหารจัดการจากภาคีเครือข่าย ห้า ส่งเสริมการทำงานแบบมีส่วนร่วม เป้าประสงค์ของโรงเรียน หนึ่ง นักเรียนมีความรู้และสามารถช่วยเหลือตนเองได้เต็มศักยภาพ สอง นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม สาม นักเรียนเรียนรู้ตามโครงการพระราชดำริและดำเนินชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียง สี่ การบริหารจัดการมีภาคีเครือข่ายร่วมสนับสนุน ห้า ส่งเสริมการทำงานแบบมีส่วนร่วม โดยโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นการพัฒนาและสนับสนุนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและนักเรียนออทิสติก โดยจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง ซึ่งในช่วงเช้า นักเรียนจะได้เรียนวิชาพื้นฐาน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการเรียนรู้และคุณธรรม จริยธรรม จากนั้นในช่วงบ่ายจะเน้นการสอนหลักสูตรบูรณาการที่โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลจัดขึ้น ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตที่หลากหลายให้กับนักเรียน โดยแต่ละหลักสูตรออกแบบเพื่อให้สอดคล้องกับความถนัดและความสนใจของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ทักษะที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักสูตรบูรณาการมีดังนี้ เกษตรไฮโดรโปนิก ให้นักเรียนเรียนรู้เทคนิคการปลูกพืชแบบไม่ใช้ดิน เป็นทางเลือกในการทำเกษตรที่สามารถใช้พื้นที่จำกัดได้ Car Care และซ่อมเครื่องยนต์เล็ก ฝึกทักษะการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงรถยนต์เบื้องต้น รวมถึงเครื่องยนต์เล็ก ช่วยสร้างรายได้และอาชีพในชุมชน ทอเสื่อกก เรียนรู้การทอเสื่อกกจากศิลปะพื้นบ้านที่มีมูลค่าในเชิงวัฒนธรรม และเป็นอาชีพเสริม ดนตรี ส่งเสริมการแสดงออกและทักษะทางศิลปะ ผ่านการฝึกฝนดนตรี ช่วยเพิ่มความมั่นใจและทักษะการสื่อสาร การทำกาแฟ ฝึกการชงกาแฟและการบริหารจัดการร้านกาแฟ สร้างทักษะทางด้านการบริหารและการค้าขาย การนวดแผนไทยและผลิตภัณฑ์สมุนไพร เรียนรู้การนวดพื้นฐานและการทำผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร ซึ่งเป็นทั้งการส่งเสริมสุขภาพและอาชีพที่มีความต้องการในตลาด โคดดิ้ง ฝึกทักษะด้านการเขียนโค้ด สร้างสรรค์โครงการดิจิทัลในระดับเบื้องต้น ส่งเสริมความคิดเชิงตรรกะและการแก้ปัญหา ผ้ามัดย้อมและทอผ้าซาโอริ สอนการสร้างลวดลายบนผ้า การทอผ้าด้วยเทคนิคซาโอริ สร้างงานหัตถกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เบเกอรี่ สอนการทำขนมอบพื้นฐาน สามารถพัฒนาเป็นอาชีพและสร้างรายได้เสริม นาฏศิลป์ ฝึกฝนการแสดงนาฏศิลป์ เพื่ออนุรักษ์ศิลปะไทย และเสริมสร้างทักษะด้านการแสดงออก การเลี้ยงไส้เดือนดิน เรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือน เพื่อการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมี และเพิ่มคุณภาพดิน ทัศนศิลป์ เรียนรู้การสร้างสรรค์งานศิลปะ เชิงสร้างสรรค์ ส่งเสริมจินตนาการและทักษะทางด้านศิลปะ กีฬาบอชชี่ คริกเก็ต และเปตอง ส่งเสริมทักษะการเล่นกีฬาและการทำงานเป็นทีม เสริมสร้างสุขภาพกายและจิตใจ การตัดเย็บและซ่อมแซมเสื้อผ้า ฝึกทักษะการตัดเย็บและการซ่อมเสื้อผ้า สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และเป็นอาชีพได้ ทั้งนี้ โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลจังหวัดกาฬสินธุ์ยังได้มีผลการปฏิบัติงานในโครงการที่สำคัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลากหลายโครงการ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกอาชีพ นอกเหนือจากการเรียนปกติในห้องเรียน อาทิเช่น โครงการการเรียนการสอนหลักสูตร วิชาชีพระยะสั้น โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ โครงการส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยฟื้นคืนชีพ First Aid and ซี พี อาร์ with เอ อี ดี และการส่งเสริมสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นสำหรับบุคลากร โครงการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมการคัดกรองนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมเสริมสร้างพัฒนาการเพื่อลดปัญหานักเรียนกลุ่มเสี่ยง กิจกรรมส่งต่อ กิจกรรมส่งเสริมความร่วมมือเพื่อรู้เท่าทันปัจจัยเสี่ยง โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท โครงการสวนพฤกษาศาสตร์ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย นี่คือส่วนหนึ่งของโครงการโรงเรียนเรา และยังมีอีกมากมายที่ทำให้นักเรียนได้มาเรียนรู้และพัฒนาความรู้ความสามารถตามศักยภาพของนักเรียน ผลการปฏิบัติงานในช่วงเวลาที่ผ่านมา ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประเภทสถานศึกษาที่จัดการศึกษาเฉพาะผู้มีความพิการ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัล โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่หกติดต่อกัน โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มการศึกษาพิเศษ ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก
และอีกหนึ่งรางวัลที่น่าภูมิใจของโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทโรงเรียนเฉพาะคนพิการ เสริมสร้างความปลอดภัยความเป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะท้ายนี้
ค่ะ
โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยและสุขอนามัยเป็นอันดับหนึ่ง ขอขอบคุณค่ะ